สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของวิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพอีกแล้วนะคะ และในวันนี้ก็มีสาระที่เป็นประโยชน์เช่นเคยค่ะ แต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างบางส่วนในช่วงไฮไลท์ของรายการกันก่อนค่ะ
วิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพวันนี้ในช่วงจุดประกายและช่วงค้นคว้าหาความจริง ขอเสนอเรื่องสีสัน ตอน สีสังเคราะห์และการย้อมผ้า และในช่วงร้อยแปดพันเก้า จะพาไปดูวิธีการย้อมผ้าและการทอผ้าไหมของศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมได้ในรายการครับ
รายละเอียดที่จะนำเสนอในวันนี้นั้นน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าสีสันที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนั้นมีอยู่มากมาย ทั้งที่ได้จากธรรมชาติ และที่มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันตามความต้องการนะคะ โดยเฉพาะสีสังเคราะห์นั้น สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์อะไรกันได้บ้าง ต้องติดตามชมในช่วงต่อไปค่ะ
มนุษย์เรารู้จักใช้สีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดูได้จากหลักฐานของมนุษย์ยุคหินที่ใช้สีเขียนในผนังถ้ำ และสีของเครื่องใช้และเครื่องประดับในยุคโบราณ แต่เดิมนั้นเราจะได้สีจากธรรมชาติ ทั้งจากพืชและสัตว์ ตลอดจนแร่ธาตุต่างๆ แต่สีที่ได้จากพืชนั้นเป็นแหล่งสีธรรมชาติที่สำคัญ และมีสีต่างๆมากมายหลายชนิด เช่น สีเหลืองจากขมิ้น สีเขียวจากใบเตย สีม่วงจากดอกอัญชัน และสีแดงจากดอกกระเจี๊ยบแดงเป็นต้น เนื่องจากสีสันมีส่วนช่วยให้สิ่งต่างๆน่าดูและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากใช้เพียงสีจากธรรมชาติคงไม่เพียงพอต่อความต้องการ ดังนั้นมนุษย์จึงได้คิดค้นสีสังเคราะห์ขึ้น เพื่อรองรับในวัตถุประสงค์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้สีในปริมาณมาก สีที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมานั้นเป็นสีที่ได้จากปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างสารเคมีบางชนิด สีสังเคราะห์จึงมีสีที่สดใสกว่าสีจากธรรมชาติ อีกทั้งยังสามารถผลิตได้ในจำนวนมากกว่าสีธรรมชาติอีกด้วย สีสังเคราะห์ที่มีอยู่ในปัจจุบันมีมากมายหลายชนิด เช่น สีผสมอาหาร สีเคลือบผิว และสีย้อม สีสังเคราะห์เหล่านี้ โดยเฉพาะสีผสมอาหารนั้น จะต้องเป็นสีที่กระทรวงสาธารณสุขรับรองคุณภาพ และอนุญาตให้ใช้ผสมอาหารได้ โดยไม่เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค สีเคลือบผิว ได้แก่สีที่ใช้ทาเคลือบผิววัสดุ เครื่องใช้ หรืออาคารบ้านเรือน เพื่อเพิ่มความสวยงาม หรือช่วยป้องกันของที่ทาไม่ให้เสียหายจากการใช้ หรือจากธรรมชาติ เช่น ป้องกันการเป็นสนิมที่เกิดจากการโดนน้ำฝนมากเกินไป สีเคลือบผิวแบ่งเป็นสองชนิดตามตัวทำละลาย คือสีน้ำ และสีน้ำมัน โดยสีน้ำนั้นจะเป็นสีที่ใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย ซึ่งสีน้ำที่ใช้ทาอาคารบ้านเรือนนั้น บางทีเราก็จะเรียกว่าสีพลาสติก แต่ในทางอุตสาหกรรมการผลิตสี จะเรียกสีประเภทนี้ว่าสีอิมัลชัน หรือสีลาเท็กซ์ ส่วนสีน้ำมันนั้น เป็นสีที่ใช้น้ำมันเป็นตัวทำละลาย อย่างเช่น น้ำมันสน ทินเนอร์ หรือเอทานอล และสีย้อมที่เป็นสีสังเคราะห์ ซึ่งนอกจากสีย้อมผ้าแล้ว ยังมีสีที่ใช้สำหรับย้อมสิ่งต่างๆได้อีกด้วย เช่น สีย้อมเส้นด้าย ย้อมเส้นผม เป็นต้น
ทราบกันไปแล้วนะคะว่าสีสังเคราะห์ที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนี้มีทั้งสีสังเคราะห์เพื่อการผสมอาหาร สีสังเคราะห์เพื่อการทาเคลือบผิววัสดุต่างๆ และสีสังเคราะห์เพื่อการย้อมค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นสีสังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะสีสังเคราะห์ที่ใช้ทาเคลือบผิววัสดุต่างๆนั้น ดูเหมือนว่าจะถูกนำมาใช้งานมากกว่าชนิดอื่น เพราะว่าตัวอาคารบ้านเรือนทั่วไปนั้นล้วนแล้วแต่ทาเคลือบทั้งภายในภายนอก เราไปดูกันนะคะว่าสีสังเคราะห์ที่ใช้ทาเคลือบผิวนี้มีส่วนประกอบที่สำคัญอย่างไรบ้างในช่วงค้นคว้าหาความจริงค่ะ
สีเคลือบผิว เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มสีสันดูสวยงามยิ่งขึ้นให้กับอาคารบ้านเรือน หรือวัสดุที่ได้ทาเคลือบไว้ สีเคลือบผิวในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายยี่ห้อ แต่อย่างไรแล้ว สีเคลือบผิวทุกชนิดจะต้องมีส่วนประกอบที่สำคัญคือผงสี ตัวยึดเกาะ ตัวทำละลาย และสารเติมเต็ม ผงสีเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดสี มีลักษณะเป็นผงละเอียด ไม่ละลายในตัวยึดเกาะและตัวทำละลาย มีสมบัติพิเศษ ทำหน้าที่ต้านการผุกร่อน ช่วยให้ทนไฟ และทำให้เกิดเงา ตัวยึดเกาะทำให้เกิดฟิล์มบางๆ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดของสี เพราะเป็นส่วนที่จะเกาะติดแน่นกับพื้นผิวเมื่อเวลาทาสี โดยยึดผงสีไว้ภายในตัวยึดเกาะ โดยทั่วไปได้จากสารเรซิน ตัวยึดเกาะมีสมบัติที่สำคัญคือทำให้เกิดเงา ความแข็งแรง และทนต่อสิ่งแวดล้อม ตัวทำละลาย เป็นของเหลวที่ใส่ในสีเพื่อให้ผสมกับผงสีและตัวยึดเกาะ เพื่อให้ได้ความข้นเหลวของสีเคลือบผิวตามต้องการ ภายหลังการเคลือบผิวแล้ว ตัวทำละลายจะระเหยหมดไป โดยจะแห้งช้าหรือเร็วนั้นขึ้นกับตัวทำละลาย อย่างสีน้ำหรือสีพลาสติกนั้นจะมีตัวทำละลายที่เป็นน้ำ สีจึงแห้งเร็ว และสีผิวจะด้าน ส่วนสีน้ำมันจะมีตัวทำละลายที่เป็นน้ำมัน เช่น น้ำมันสน น้ำมันลินสีด สีจะแห้งช้า และสีผิวจะเป็นมัน ซึ่งตัวทำละลายจำพวกนี้จะเป็นสารที่ติดไฟได้ง่าย จึงควรระมัดระวังในการใช้ และสารเติมเต็ม ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่เป็นสารพิเศษที่ใส่ลงไปในสี เพื่อให้มีสมบัติบางประการ เช่น ไม่เกิดฟอง มีผิวเรียบไร้รอยแปรง ป้องกันเชื้อรา ทึบแสง และสะท้อนแสง สีบางชนิดใช้ผงสีที่เป็นสารประกอบของตะกั่ว ซึ่งอาจจะกระเทาะออกจากผิวที่ทาไว้ได้ และหากตกลงไปในอาหาร และถ้าเรารับประทานเข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายได้รับพิษสารตะกั่ว และอาจเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นการใช้สีประเภทนี้จึงควรระมัดระวังในการใช้ และห้ามไปใช้ในการผสมอาหารโดยเด็ดขาด เพราะอาจเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้บริโภค ก็ควรเลือกบริโภคอาหารหรือขนมที่มีสีสันไม่ฉูดฉาดจนเกินไป เพราะสีที่ผสมอยู่ในอาหารนั้น อาจจะไม่ใช่สีผสมอาหารก็ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเด็กเล่นที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งสีที่ใช้ผสมนั้น อาจจะมีส่วนประกอบของสารตะกั่วผสมอยู่ด้วย จึงควรระมัดระวัง เพราะอาจเกิดอันตรายต่อเด็กได้ นอกจากนี้แล้วในการทาสีก็ควรจะมีผ้าปิดจมูกด้วย เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับระบบหายใจได้เช่นกัน
แม้ว่าสีสังเคราะห์จะเป็นตัวที่สร้างสีสันให้เกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ หากว่าเราได้รับสารตะกั่วที่อยู่ในสีสังเคราะห์นั้นจนเกินขนาด ดังนั้นจึงควรเลือกใช้สีสังเคราะห์ให้ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ แต่หากเป็นการใช้สีเพื่อผสมอาหารมีคำแนะนำว่าควรใช้สีที่ได้จากธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะ และในช่วงร้อยแปดพันเก้าเราจะพาไปชมเทคนิคการย้อมผ้าและการทอผ้าไหม ติดตามได้เลยค่ะ
การย้อมผ้านั้นเป็นวิธีการที่ทำให้เกิดลวดลายและสีสันต่างๆบนผ้า การย้อมผ้ามีหลายประเภทด้วยกัน เช่น การย้อมแบบบาติก การย้อมแบบมัด และการย้อมแบบลูกกลิ้ง ซึ่งเป็นการย้อมในอุตสาหกรรมผ้าที่นิยมในปัจจุบัน แต่ที่ศูนย์ศิลปาชีพในการทอผ้าไหมมัดหมี่นั้น จะใช้วิธีการย้อมที่เรียกว่าการย้อมแบบมัด
สำหรับการทอผ้าไหมมัดหมี่ของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรของเรานะคะ ก็เริ่มจากขั้นแรกขั้นตอนแรกก็คือนำไหมดิบไปฟอกให้เป็นสีขาว แล้วก็นำไหมสีขาวนั้นน่ะมาฝักมาฝักใส่กระบอกหรือใส่อักก็ได้ แล้วแต่จะความสะดวกในตอนนั้น แล้วก็นำมาเข็นใส่หลาให้เป็นให้เป็นเกลียว มันเส้นจะได้เหนียว แล้วก็นำไปค้นบนหลักมัดหมี่ค้นพอกับความต้องการแล้ว เราก็นำเชือกฟางมามัดลาย ลายนี่อาจารย์จะเริ่มเป็นคนออกแบบสอนให้ช่วงระยะแรก เพราะว่านักเรียนเข้าใหม่นี่จะไม่เป็น ถ้าเริ่มเป็นแล้วเราก็จะเริ่มออกลายเอง คิดลายเอง แล้วก็ <coughs> ส่วนมากลายที่ใช้ก็จะเป็นลายง่ายๆ ลายขั้นพื้นฐาน ลายใบสี ลายกระจับ ลายแม่กุญแจ จะเป็นลายพื้นฐานง่ายๆก่อน แล้วก็จะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆ ลายที่ยากที่สุดมันทำยากก็คือลายขอ มันจะมีความสลับซับซ้อน หลังจากที่เรานำเชือกฟางมามัดลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไหมที่มัดนั้นไปย้อม หากเราต้องการผ้าไหมมัดหมี่ที่มีหลายสีในผืนเดียวกัน เราก็นำไปย้อมหลายครั้ง เช่นว่าเราต้องการผ้าผืนนั้นห้าสีด้วยกันในผืนเดียวกัน เราก็จะนำไหมที่มัดหมี่นั้นไปย้อมห้าครั้ง ย้อมเสร็จแล้วเราก็นำไหมนั้นขึ้นมาล้างให้สีไม่มีตก สังเกตที่น้ำมันจะให้น้ำเป็นสีขาวเลย เพราะว่าหากล้างสีที่ย้อมไหมนี่ไม่หมดผ้าจะตก เวลาเรานำไปใช้ประโยชน์แล้ว สีจะตก เราก็ล้างให้สะอาด แล้วก็นำขึ้นมาตากแดดให้แห้ง แล้วก็กวักไหมมัดหมี่นั้นใส่กระบอกแล้วก็นำไปปั่นใส่หลอดเพื่อเตรียมทอ สำหรับขั้นตอนการเตรียมตัวยืนก็คล้ายๆกันกับเตรียมไหมมัดหมี่คือจะมีความแตกต่างกันตรงย้อมไหม คือไหมตัวยืนนี่เราจะนำไปฟอกแล้วก็นำไปย้อมสีได้เลย ต่างแตกต่างกับไหมมัดหมี่คือมัดหมี่เราจะต้องนำไปฟอกแล้วก็ทำให้เป็นสีขาวแล้วถึงจะนำมาเข็นแล้วก็มามัดลาย หลังจากที่เรา ฟอกแล้วก็ย้อมไหมตัวยืนเสร็จเราก็นำมา กระตุกให้แห้งแล้วก็นำไปขึ้นเครือขึ้นตัวยืนสำหรับความยาวของตัวยืนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับไหมว่าไหมหนึ่งกิโลจะยาวประมาณหกเมตรครึ่งระยะนี้เป็นระยะมาตรฐานที่เราใช้กันถ้าฟืมมากกว่าสี่สิบหลบ ความยาวนี้ก็ต้องลดลงประมาณห้าเมตรประมาณนี้ถ้าสองโลก็ยาวประมาณสิบสามเมตรหลังจากเรานำไหมไปขึ้นตัวยืนเสร็จแล้วเราเราก็นำมาพับกระดานเพื่อเตรียมไปต่อไหมกับฟืมที่เราทอไว้ผืนที่แล้วเราจะตัดเหลือไว้เพื่อจะมาต่อผืนใหม่ หลังจาก ต่อเสร็จแล้วเราก็จะนำขึ้นทอนำไหมมัดหมี่ที่เราปั่นใส่หลอดไว้เตรียมทอ ขั้นตอนสำคัญในการทอเนี่ยก็ สำคัญมาก คือถ้าเราทอแล้วลายไม่ตรงจับลายไม่ได้ผ้านั้นก็จะเสีย ทำให้ราคาตกใช้ไม่ได้ สำหรับการทอก็มีแค่นี้ค่ะ
ในการย้อมผ้านั้นก็มีเทคนิคในการย้อมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่แบบที่เลือกใช้ค่ะ และสำหรับในวันนี้เราก็ได้รายละเอียดมากมายทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของสีสังเคราะห์ค่ะ พึงระลึกไว้เสมอนะคะว่าต้องเลือกใช้สีสังเคราะห์ให้ถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานค่ะ อย่านำสีย้อมผ้าไปใช้ในการผสมอาหารนะคะ แม้ว่าจะทำให้เกิดสีสันที่สวยงามก็ตาม เพราะว่านั่นหมายถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ